นี่เป็นกันพลาอีกหนึ่งตัวที่ไม่ควรพลาด เปิดกล่อง Real Grade Gundam GP ศูนย์หนึ่ง FB เป็น Real Grade ตัวที่ สิบสาม ของทางลุงบันที่ผลิตออกมานะครับ ก็ถือได้ว่าเป็น Real Grade ยุคเก่าที่ยังใช้โครงสำเร็จอยู่นะครับ ด้านข้างกล่องจะแสดงให้เห็นตัวอย่างหลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับ ส่วนหน้ากล่องจะเป็นโลโก้บันไดสีฟ้านะครับ การออกแบบหน้ากล่องก็ไม่ต่างจาก Real Grade ทั่วไปนะครับ ด้านข้างกล่องอีกด้านจะแสดงให้เห็นตัวอย่างท่าแอคชั่นต่างๆของกันพลาตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าเท่มากครับ เปิดเข้าไปในกล่องเราก็จะพบกับแผง runner ต่างๆนะครับ มีสติกเกอร์ใส่พร้อมกับใบคู่มือครับ คู่มือด้านหน้าก็จะออกแบบมาประมาณนี้นะครับ ส่วนทางด้านหลังก็จะประมาณนี้ครับ ใบคู่มือจะเป็นลักษณะเป็นสมุดเปิดทีละหน้านะครับ ข้างในก็จะบอกถึงขั้นตอนการประกอบต่างๆนะครับ ส่วนทางหน้าหลังจะเป็นการบอกตำแหน่งการติดสติกเกอร์ต่างๆ ลงบนตัวหุ่นนะครับ หลังจากที่เราสำรวจจนครบแล้วครับ ก็ตามสูตรครับ เก็บเข้ากล่องแล้วก็ดองเหมือนเดิม หากใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย